Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของผมนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นในส่วนของ support นะครับ แต่ ผมเจอ Evos drewwy นะครับ ไม่เป็นไร เรามาพูดกันต่อนะครับ ผมจะมาเล่น support ซึ่งผมบอกก่อนว่า Baldum เป็นตาที่สองที่ผมเล่นเท่านั้นเอง แล้วผมก็ยังไม่ค่อยรู้mechanic ของฮีโร่ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมรู้วิธีการการเล่นการวิเคราะห์นะครับ การเดินของ support นะ วันนี้ก็จะเอามาแบ่งปันกันนะครับ ว่าพวก pro player ที่ผมรู้จักเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาเดินยังไงกันนะครับ แล้วเขามอง map ยังไงกันนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ และที่สำคัญครับกดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้channel ใหม่ channel นี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับผมเพิ่งมารู้ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี อะไรวะ ผมกดเข้าไปดู อ๋อ Drewwy นะครับ อันนี้อันนี้คือเพิ่งรู้ จริงๆ ผมจะเอาคลิปสดที่ผมเล่นแล้วก็พากย์เลยให้ดูนะครับ แต่ว่าเสียงมันดังมาก ผมได้การ์ดมาใหม่ ผมยังทำไม่ถูกเลยนะครับ ว่าควรปรับจูนยังไง Baldum up skill หนึ่งมาก่อนนะครับ เพื่อไถแล้วงัด มันจะงัดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนจังหวะนี้ครับ เวลาเราเล่น roam เนี่ย เราก็ต้องพยายามเช็ค buff ให้เพื่อน แบบนี้ครับ ผมเห็นเขาเอา buff อยู่ หน้าที่ของผมก็คือให้เพื่อนเห็นด้วยว่า เฮ้ย มันเอา buff อยู่นะ แล้วพยายามขัดขวางครับ แต่ขัดขวางอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เข้าไปตายด้วยนะครับ เพราะว่ามาไอ้ไม่ใช่มาหลอดสีมูลาดของเราเนี่ย ก็เล่นเป็นนะครับ มาหลอดมูลาดของเราก็เล่นเป็น ก็คือเห็นเขาเข้าแดงเราเราก็ไปเข้าแดงเขาแค่นั้นเองง่ายๆ ส่วนอันนี้คืออีกฝ่ายเขาแหลม พอเขาแหลมปุ๊บผมก็จัดการได้ง่าย แล้วก็ยอนวิ่งมากับผมด้วยนะครับ คือยอนก็เล่นโอเคเลย เวลาเล่นใน rank สูงๆเนี่ยเราพยายามอย่ายืนติดเลนนะครับ เราต้องวิ่งเคลียร์เลนแล้วก็ไปช่วยเพื่อน จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสู้เราลำบากมากๆเลยนะ แล้วนี้ครับเวลาเล่น support ผมเห็นหลาย ๆ คนที่ชอบไปยืนแบบยืนล่อตีหรือยืนอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ มันไม่ควรนะครับ แค่เรายืนในหญ้า แล้วเราก็พยายาม เรียกว่าเปิด map ให้เพื่อนนะครับ เกมนี้มันไม่มีวาร์ดนะครับ ไม่มีวาร์ดไว้ส่องอีกการเคลื่อนไหวของอีกฝั่ง เพราะงั้นเนี่ยหน้าที่ support คือทำหน้าที่เป็นวาร์ดนะครับ หรือเอาง่ายๆถ้าพูดภาษาบ้านๆที่ไม่รู้จักก็คือเป็นยามนั่นแหละครับ คอยเฝ้าว่าอีกคนเดินมาทางไหนเนี่ยผมมอง minimap เสมอนะครับ ก็เห็นแล้วว่าเอ้ยนาคอสมา แต่เนี้ยผมงัดผิด อย่างที่บอกไปว่าแม่งตาที่สองอะแล้วมาเจอ Drewwy แม่งโคตรซวยเลย อืม หน้าที่ของเราครับก็คือคุ้มครอง carry นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นว่า carry คุ้มครองตัวเองได้แล้ว เราก็สามารถไปช่วยเลนอื่นได้ ไปช่วยกลางนะครับ การเล่นที่ดีคือการเล่นที่ป่า roam mage วิ่งพร้อมกัน เพราะว่าถ้าป่า roam mage วิ่งพร้อมกันอีกฝ่ายจะไม่ค่อยกล้าทำอะไรนะครับ แล้วดูอย่างตัวของ Baldum ผมเนี่ยขนาดโดนยิงติดคีมันยังอึดเลย เพราะผมใส่ rune เกราะมานะครับ หลายๆ คนอาจจะไปใส่เป็นโปรเวทที่บวกเลือดกับลด cooldown นะครับ แต่ผมใส่เป็น Great Wall ที่เพิ่มเกราะแบบมหาศาลนะครับทำให้พวกที่ตี damage burst ต้นเกมแบบพวกป่า physical damage พวกเนี้ยทำ damage ใส่ผมได้ยากมากๆเลยนะครับ นี่ครับเวลาวิ่งเราก็พยายามวิ่งอ้อมนะเราอย่าวิ่งเข้าไปชนพุ่มไม้หรือชนอะไรพวกนี้เต็มๆตรงๆนะครับ เลือดเราน้อยเกินครึ่งแล้วถ้าเราเห็นว่าเออเราเรายังทำอะไรไม่ได้ครับเราก็ warp กลับนะครับอีกฝ่ายก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกัน เวลาเล่นต้องคิดตลอดอย่างที่ผมบอกไปเวลาเล่นเราต้องคิดตลอดตลอดเลยว่า จังหวะนี้ควรทำอะไรจังหวะนี้ควรทำอะไร ที่สำคัญที่ผมย้ำย้ำอีกรอบนะ support ไม่ใช่ตัวแท้งไม่ใช่เดินโง่ไปชนเขาแล้วก็ให้เขาทำ damage แต่แล้วบอกอุ้ยเล่น support แล้วเปิด map แล้วเปิด map แล้วทำไมเพื่อนยังไม่มาล่ะผมเห็นมากเลยใน rank ต่ำๆเนี่ยเขาจะบอกเนี่ยแท้งให้แล้วทำไมไม่มาเพราะว่าจริงๆหน้าที่ของคุณไม่ใช่แท้งเว้ยหน้าที่ของคุณคือไปยืน ดู map นะครับไปบอกเพื่อนว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนอีกฝ่ายอยู่ตรงไหนแล้วคอยป้องกันเขาปกป้องเขาให้ดีที่สุดนั่นคือหน้าที่ของคุณครับหน้าที่ของคุณไม่ใช่แบบไปยืนรับ damage ให้เขาตีเลือดขึ้นหลอดแล้วบอกว่าเห็นมันแล้วเห็นมันแล้วเห็นมันไหมไม่ใช่นะครับแค่เรายืนเนี่ยยืนเฝ้าแบบเนี้ย เนี่ยยืนตามพุ่มนะครับไม่ต้องขยับก็ได้ไม่ไม่ต้องให้เขาเห็นก็ได้ ยิ่งเขาไม่เห็น support เนี่ยยิ่งน่ากลัวเลย นะครับแล้วเวลาวิ่งเนี่ยสังเกตการวิ่งของผมนะครับผมจะวิ่งอ้อม นะครับอ้อมมาทางนี้ เพื่ออะไรวิ่งอ้อมเพื่อกัน damage นะครับกัน damage ของอีกฝ่ายจะมาโดนเราอันนี้ครับถ้าอีกฝ่ายเขาแหลมแบบนี้ เขาก็จะโดนเราเล่น เห็นไหมเลือดเกินครึ่งเลยนะแล้วมังกรจะเกิดแล้วด้วยสิ่งที่เขาทำได้คือ warp กลับหรือถ้าไม่ warp กลับก็มาเสี่ยงตายตรงนี้ นะครับซึ่งอีกฝั่งเนี่ยผมเห็นใน minimap แล้วแต่ยอนน่าจะไม่เห็นยอนไม่เห็นชัวร์ๆนะครับต้องกลับแล้วนะครับอ่ายังดีที่มี flicker นะ Drewwy เหรอจ๊ะสวัสดีจ้า Drewwy Drewwy มันอึดอะ ช้างแม่งโคตรอึดเลยแต่ถ้าเทียบ damage ช้างกับ Baldum เนี่ยผมให้เครดิตทางฝั่งของ Baldum มากกว่าแล้วผมคิดว่าสาเหตุที่ Drewwy เขาเลือกในส่วนของช้างมาเนี่ยก็คิดว่า support หรือว่าผมหรือว่าตัวอื่นเนี่ยจะเลือกเลือกช้างไปเหรอเพื่อล้าง ซี ซี ของ ดาร์ตี้นะครับแต่จริงๆมันก็มันก็ไม่น่าล้างแหละดาร์ตี้เล่นไม่เก่งด้วยนะครับเกมนี้ ก็เลย ง่ายหน่อย อันเนี้ยผมเข้าไปงัด คือทุกคนอะเวลาโดนอะไรจากในพุ่มอะครับ ไม่มีใครหรอกที่ไม่ตกใจไม่มีใครหรอกที่บอกเอ้ยชิวมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราเคลื่อนที่นะครับหรือเดินกลับหลังไปแบบตกใจแล้วค่อยเดินหน้าเฮ้ยเฮ้ยหน้าที่ของกูคือเช็คมังกรนะครับอันนี้เมื่อกี้ลองสังเกตดูได้นะ จังหวะว้าแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่า มันก็รอดนะครับก็เลยทำให้เอ้ยดูดีจังเลยนะครับวาร์ปกลับแบบเสี่ยงๆเท่จุงกระเบยนะครับแต่จริงๆมันไม่ควร แล้วการออกของนะครับถึงผมจะไม่รู้ว่า Baldum ออกของอะไรแต่ผมรู้หน้าที่ของ item แต่ละชิ้นว่าหน้าที่ item แต่ละชิ้นอันไหนมันดีกว่าอันไหนนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมสามารถไปเลือกของที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวนี้ได้นะครับ อ่ะอันนี้คือ tank tank แบบโคตรแท้งเลยนะครับไปเปิดก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะเล่นผมแล้วไม่ตายนะครับคือมันมันอึดเหนือความคาดหมายจริงๆคิดว่าจะแค่รอให้เพื่อนเขามานะครับ อันนี้ก็เกมนำแล้วครับ เก้าศูนย์ แล้ว หก นาทีเองนะครับ ก่อนอื่นบอกก่อนนะครับ ผมโซโล่มานะ ไม่ได้กดกับใครนะครับ โซโล่มาเล่นคนเดียว การเล่น support ถ้าถามว่าต้องเชื่อใจทีมไหม จริงๆก็ต้องเชื่อใจนะครับ คือเวลาเราเข้าไปอะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องเชื่อใจว่า สิ่งที่เราทำมันมีคนตามนะครับ เนี่ยครับ เราวิ่งเช็คพุ่มนะครับ เช็คพุ่มเรื่อยๆ ดูเรื่อยๆว่า เอ้ย อีกฝ่ายเขาอยู่ไหนนะครับ มันคือการช่วยเหลือมากๆเลยสำหรับ pro player ถ้าถ้าเราเล่นกับ pro player แล้ว pro player เห็นว่า ใน map มีอะไรบ้าง ใน map ตัวไหนโผล่ แบบเนี้ย ผมมองใน map ไม่มีใครโผล่เลยแบบเนี้ยอันตรายมากกว่าที่มีคนโผล่ใน map ถึงสามตัว เห็นละข้างล่างสามตัว นะครับ ข้างบนหนึ่งตัว เราไปไหนดีนะครับ ข้างบนก็น่ะโดนลุมยัดละ สิ่งที่ผมทำก็คือมากวนตีน support เขานะครับ เพราะ support เขาแบบ ชื่ออะไรนะ Drewwy ใช่ไหมเขา เขามี skill ล้างครับ แล้วเขาเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญ ถ้าได้เข้า fight ไปช่วยเพื่อน แต่ถ้าเขาอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ช่วยเพื่อน เขาก็เป็นตัวที่ไม่มีอะไรเลย ถูกไหมครับ หลายๆคนเล่นช้างมาบ้างแล้วแหละ อ้าว อันนี้สายเข้าครับ สายเข้า โทษที เดี๋ยวไปตัดออกนะครับ จังหวะสายเข้าเมื่อกี้ เดี๋ยวคนเห็นเบอร์คนโทรมา ยุ่ง โอเคครับ ก็หน้าที่ของเราก็คือยืนอยู่นี้นะครับ ผมเห็น support หลายๆคนมากๆเลย คือวิ่งออกไปให้เขารู้ว่า อยู่นี่นะจ๊ะ อยู่นี่นะจ๊ะ กลัวฉันสิ แต่จริงๆ มันไม่ควรครับ เราแอบเงียบๆเนี่ย น่ากลัวกว่าเยอะเลยนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ว่าเราแอบเงียบๆ น่ากลัวกว่าเยอะเลย แบบเนี้ยตัวเราอึดมากๆ เห็นไหมครับ เขายิง อ่ะยิงสิ อยากยิงก็ยิงนะครับ ไอเทมที่ผมออกเป็นอีกชิ้นนะครับ ผมออกเป็น Medallion of Troy นะครับ คือไอเทมต้านเวท เหตุผลที่ออกต้านเวทเนี่ย เพราะเห็นดาซี่ แล้วก็ช้างนะครับ คิดว่า damage สองตัวเนี้ยมันทำให้ผมเจ็บมากกว่า damage ของ carry เขา แล้วก็ของทางตัวป่าของเขาอีกนะครับ ผมก็เลยออกของมาแบบนี้ เพราะผมคิดว่าผมแทงได้แน่นอนว่าลิกเตอร์ผมก็งัดผมไม่ขึ้นอ่ะ ผมให้งัดห้าทีเลย ไม่ตาย งัดห้าตี งัดห้าทีก็ไม่ตายนะครับ เพราะมันอึดมาก เนี่ยหน้าที่ของเราคือช่วยเพื่อนนะครับ ช่วยเพื่อน โซนให้เพื่อน วิ่งไปวิ่งมา ซึ่งจริงถ้าใครดูchannel ผมเนี่ย ผมไม่เคยทำอะไรที่เกี่ยวกับ support เลยนะครับ แล้วถ้ารู้จักผมเนี่ย ผมก็จะเล่นแต่ป่ากับ offlane นะ จะไม่หยิบมาเลย แต่ว่า ถือว่าอ่ะทำเป็นความรู้ให้เพื่อนๆแล้วกันว่า การเดินที่ถูกต้องของ support เป็นยังไง เพราะบางทีแบบเราเล่นป่าเนี่ย เราก็อยากให้ support ของเราเล่นแบบเนี้ย คือแบบเดินดู map ให้ทำอะไรให้นะครับ ไม่ใช่ว่าเดินโง่ๆแล้วก็โดน damage เยอะๆแล้วบอกเอ้ยกูกลับก่อนกูกลับก่อนนะ คิดว่าหลายคนคงเจอนะครับ หลายคนคงเจอแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคมากๆเลย อ้าว pro player เขาบอกให้มาจบแล้วนะครับ เราก็สนองครับ เหลืออะไรอะ คือจริงๆ pro player ก็คือผู้เล่นคนหนึ่งนะ ฝีมือที่เขาเก่งมากๆเนี่ย ตอนนี้เราอาจเห็นว่าเขาเล่นคนเดียวเฮ้ยมันดูไม่โดดเด่นนะครับ แต่ถ้าเขาเล่นกับทีมเนี่ยมันอาจจะโดดเด่นขึ้นมากๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมเล่นห้าคนนะครับ ถ้ากดมาคนเดียวมันย่อมแบบไม่รู้ใจกับทีมอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะอันนี้ผมเลือดโลผมก็กลับก่อน เพราะว่าทีมเราเนี่ยคุมป่าคุมคีปคุมอะไรได้ทุกอย่าง แล้วเงินเนี่ยนำไปหนึ่งหมื่นแล้วนะครับ อย่างที่โค้ชเคยบอกไว้นะครับว่าถ้าเงินนำไปหนึ่งหมื่นแล้วเนี่ย อุ๊ยสายเข้าสายเข้า ถ้าเงินนำไปหนึ่งหมื่นแล้วนะครับ เราสามารถที่จะชนะเกมได้ง่ายๆเลย ถ้าไม่ประมาทนะครับ ชนะเกมง่ายๆเลยไม่ประมาท โดยการไปเอาคีปเอาอะไรแบบเนี้ย แล้ววิธีการเล่นเนี่ย สมมติเงินเรานำหมื่นหนึ่งแล้วแต่เราขึ้นบ้านไม่ได้ครับ เราพยายามอย่าเพิ่งดันคีป เข้าใจไหมอย่าเพิ่งดันคีปทั้งสามทางนะครับ เราดันคีปได้สามทางก็ต่อเมื่อทีมเราพร้อมแล้วที่จะดันแบบเอาคีปสามทางให้เข้าพร้อมกันนะครับ จังหวะที่เราที่คีปตีกันอยู่เราก็ยืนดูเฉยๆไม่ต้องทำอะไร อีกฝ่ายก็ไม่กล้าออกจากบ้าน วิธีนี้ทำดียังไงนะครับ อีกฝ่ายไม่ได้เงิน วิธีนี้คือทำให้อีกฝ่ายไม่ได้เงินนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเจาะลึกวิเคราะห์ในขั้นสูงกว่านี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับ ถ้าถึงพัน subscribe เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมี คิว แอนด์ เอ กันนะ ก็คือจะให้ตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวผม แล้วผมก็จะบอกเลยว่าผมเคยทำอะไรเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ อาร์ วี อะไรเงี้ย ก็จะบอกทุกอย่างนะครับ แต่ตอนนี้เอาให้ถึงพัน พัน subscribe ก่อนนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ เพราะมูลาดเนี่ยได้เก็บคีปด้วย อืม เละหมดแล้วครับ อีกทีม ให้ห้าคนมาลุมตีผมเนี่ย ห้าวิก็ไม่น่าจะตายนะ ห้าวิไม่น่าจะตายครับ น่าจะต้องสักสิบวิอะ แต่สิบวินี่คือฆ่าผมคนเดียวไง คนอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ โอเคครับ เกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ โอเค ก็จบลงไปอีกหนึ่งเกมนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการคอมเมนต์ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับ สำคัญสุดๆเลยสำหรับผมเนี่ยคือการกด subscribe นะ ผมตื่นมาเช้าเย็นเลยมานั่งดู subscribe นะครับ ว่ามีใครกดเพิ่มบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับคลิปสอนเล่น support นะครับ ใครอยากได้คลิปอะไรใหม่ๆนะครับ ก็ทักทายมาถามกันได้นะครับ ยินดีที่จะตอบนะครับ ถ้ารู้ก็จะตอบ ถ้าไม่รู้ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แล้วมาบอกทีหลังนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ